โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ PUBGMobile อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาลงแรงค์กันอีกเหมือนเดิมนะครับซึ่งแรงค์เราก็อยู่แพลตินัมสองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะเออ เหลืออีกสี่สิบเองก็จะขึ้นกดเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอาจจะลงคลิปนะครับไม่ค่อยลงคลิปเลยเพราะมันติดสอบนะครับต้องไปอ่านหนังสือกันอาจจะไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่เอ้ยมาละ มาแล้วว่าฮัลโหล my friend มาละ ปั๊บ เขาแก้ยังเนี่ยโอ้ยังไม่แก้ให้กูอีก <laughs> กดแท็บแล้วเมาส์ไม่ออก มาแล้วลงไหนกันครับเนี่ย ทักทายเขาสักหน่อย ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครได้ยินผมปะครับโอ้สงสัยเขาไม่ได้
ได้ยินครับ
นะครับผมผมนึกว่าไมค์ผมบั๊กเอ้ยเอ้ย คุณแหละ มีใครไปเนี่ย ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง นู่นเขาไปลงฝั่งนู้นกันหมดเลยเฮ้ย อะไรวะบนหัว ดำดำ มาแหละ เมืองอะไรกันครับเนี่ยเพิ่งเคยลง เมืองท่าเรือ ไป เอ้ย ไม่เก็บลูกซองเอ้ยนี่ไง เอ็ม โฟร์ สิ่งที่เราตามหา มาถึงก็เจอเลยโอ้โหยากระปุกโคตรเยอะ อูซี่ว่ะ เล่น เอ็ม โฟร์ กับอูซี่นะคลิปนี้ บางคนอาจจะถามว่าทำไม <laughs> อ๋ออีเชี่ยกูค้างบางคนอาจจะถามว่าทำไมเล่นเป็นแต่ เอ็ม โฟร์ เอ้า คือแบบมันถนัดนะ คือแบบมันเล่นจนถนัดแล้ว ถ้าเจอสไนเดี๋ยวเล่นสไนให้ดูแล้วกันเอ้ยคน บอทนี่หว่าบอทหรือคนวะ โอ้โหยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอ้โห ถ้าเป็นคนนี่กูตายเนี่ยเขาหันสวน ไม่คิดจะมีเกาะสองให้หน่อยเหรอ <laughs> เกาะสองไม่มีเลย เฮ้ยนั่นไงเกาะสาม ขอบคุณเพื่อน กำลังวิ่งไปยึดเกาะสามอ่ะ เขาไม่ได้หลอกเคยเจอแบบคนหลอกอะแบบมาร์กแล้วเขาก็เก็บไปเลย วิ่งมาไม่เจอ ของ เมืองนี้มีบอท บอทหรือคนวะน่ะ ว่าน่าจะบอทเลย ถ้าคนวิ่งมาแบบนี้มันต้องยิงแหละ เปิดประตูออกมาแล้ว ดาว เฮ้ยได้สโคปแหละ อุ้ยมีคุณหกอยู่นี่หว่า อุ้ย ใครยิง เฮ้ย โอ้โหบอท บอทแรงเกิน ยิงโคตรแม่นอุ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่บอทแหละอันนี้ไม่ใช่บอทแหละ อันนี้ไม่ใช่บอทละอันนี้คนละ ยิงโคตรแรง มันแม่นมันไม่ได้แรง มาหาก่อนอยู่ไหนวะ ขอปั๊มเลือดแป๊บ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สวยเพื่อน อุ้ยยังนี่วะ เออสวยดาวแล้ว เอ้ยมีรถมา ใครเขาขับรถวะนั่น อ๋อเห็นละ รถอยู่ตรงหิน ดาวตายตายเลย นั่นบอท ช่วยด้วย <laughs> ไปชุบเพื่อนก่อนก็ได้ ครับผมไม่มีอะไรเลย วงมาแล้ว วงมาละ วิ่งก่อนแล้วกันเอ้ย ฆ่าใครวะน่ะ สายตาดีเกินยังมองไม่เห็นคนเลย เอ้ยมีคนยิงข้างในวง มาจากในเมือง เจ็ดร้อยลูกกระสุนโหเลดโซนกูจะโดนอีกไหมเนี่ย แม่งโคตรคนบาป <laughs> แบบวิ่งมาอยู่ดีๆโดนเลดโซน หลบในนี้แล้วกัน เฮ้ย เห็นละ อยู่แถวไอ้ไม่ ยิงไม่โดนหัว หวังว่าเขาจะไม่เห็นเรา มาร์คให้เพื่อน มาแล้ว เลสโซนกู โดดลงแล้วกัน เลสโซนหายแล้ว ให้เขายิงกัน โอ้ย เห็นแล้วบนหิน บนหิน หินเพื่อน เอ้ย เอาวะ แต่เพื่อนเราดาวข้างหลังอะ ไปช่วยทันไหมนะ ไม่ทัน โดนซ้ำแล้ว ดาว เอ้ย มาแล้ว ตีหลังมาแล้ว อยู่บ้านไม้ กูจะโดนตีนี้อยู่ไหมเนี่ย ไปลงมา บนเขาว่ามีตีหนึ่ง วิ่งไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนเรามาแล้ว อุ้ย <laughs> มันเล็ง มันเล็ง เขาเรียกว่าวิ่งอ้อมเขา เอ้ย มันยิง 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 มันยิงนะ แต่ยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ สวย สวยเพื่อนชาย อุ้ย แป๊บนึง กูโดน กูโดนหลายทิศจังวะ อะไรกันครับเนี่ย โดนโคตรหลายทิศเลย มาแล้วเพื่อน เรากำลังวิ่งไป ต้องดูดีๆ เยสเอาวะ นั่นน่ะ อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ตายหมดแล้ว มาอยู่ในวงแล้ว ตรงนี้ตรงที่เดิมเลยนะว่าจะที่คลิปที่แล้ว วงไม่ชอบบีบมาตรงนี้ เงียบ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  เอามาเปิดออโต้ไว้เลย อุ๊ย มีคนปาระเบิด มาวะ มาวะ อุ๊ย กระตุก มีคน แล้วชุดก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอก สีแดง เห็นแล้ว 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 มันวิ่งมาข้างนี้ หินข้างหน้ามีตัวหนึ่งครับ ตรงต้นไม้อะ นั่นแหละ <laughs> ตรงนั้นแหละ เหลือแปด เอ้ย เหลือหกคน นู่นนู่นเห็นแล้ว เส้นพู
Marked a location. Watch out!
ค่อยยิง เอ้ย นั่นไง มันขอบ เคาะนะ เดี๋ยวแม่งเจอกู ดาว วิ่งมาฝั่งนี้กัน มองไม่เห็น ต้นไม้แม่งบังมองไม่เห็น มาแล้ว ดาว โอ้ค้าง ทำเกิน ใส่ช็อตสวยๆค้างเสียกู เอ้ยวะ อะไรอะ เหล็กตัวนึงนะ ไม่วิ่งมาโดนนะ สวยเพื่อน เหล็กตัวเดียว ไปไหนอะ เหล็กตัวเดียวอยู่ไหนวะ นู่นๆเห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาดิเพื่อน เพื่อนขอไว้ คือมันไม่มีระเบิดตู้มอะ ใครเขาปาระเบิด อุ๊ย มันปามา คือมีแต่ระเบิดควันอะ ไม่มีระเบิดตู้ม เราต้องเล่นใจเย็นๆหน่อย อ่า อุ๊ย ตรงมันวงพอดีเลย ต้องเอาแล้วแหละ เหลือคนเดียวอีก ชาร์จเลยไหมเพื่อน เต็มเลือดให้เต็ม ชาร์จดีกว่า เหลือตัวเดียวเอง เอาไม่ตาย โอ้โห เพื่อนเอา ต้องได้แล้วแหละ ว่า <laughs> ทำไมกูตายโง่จัง เนี่ย ต้องได้แล้วแหละ เนี่ย โอ้โห แพ้ ได้ไง โคตรโหดเลย คนนี้เขาเล่นใจเย็นจริง เราใจร้อนไปหน่อย <laughs> โอ้ ได้ที่สองวะ เอ้ย แต่ได้ เอ็ม วี พี เอาเรื่องอยู่ บวกสิบหกเอง บวกอย่างน้อยอ่ะ ได้เล่นดันอ่ะ โอเคครับ ผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปละ ไว้เจอกัน แม่งยิงโคตรคมอ่ะ ตัวสุดท้ายอ่ะ มันไม่ได้คมหรอกเราใจร้อนเองก็ โทษใครไม่ได้นะครับ นอกจากโทษตัวเองวะ ไปละ เจอกัน โอ้